นี
เมนูนี้คือ่ไข่ลูกทอดนะคะ ทุกคนอยู่ที่กัมพูชานะคะ เมืองเสียมเรียบค่ะ
ปกติเราเคยกินแต่แบบที่เข้าไปต้ม
ใช่แบบต้ม
แต่อันนี้เข้ามาทอด มันคือร้านอะไร
อันนี้ร้านอาหารที่กัมพูชานะคะ ทุกคนมาดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ เป็นร้านขายข้างทางเลย
ไปดูตรงนู้นไหมนั่นยังไงเขามีเมนูเขามีเมนูโอเคโอเคนี่ครับบรรยากาศร้านจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเดี๋ยวมาดู
มา มาดูว่ามีอะไรกินบ้าง
ของมันเป็นแบบ
แบบเซตเหรอลุง
เออเป็นบาร์บีคิวแต่เขาไม่มีราคาบอก
อันนี้ไข่ลูกลุง
เออ
เฮ้ยไข่ลูกทอดเหรอลุง
ไม่รู้อ่ะ
เอ็กเหรอนี่
เฮ้ย
ចាអេក
ฟราย
ចា
ไป
อ๋อไข่ลูกทอดปนมัน
មួយគ្រាប់ពីរពាន់
ปีเปื่อน
ปีเปื่อน
ពីរពាន់រៀល
ทูทาสันอ๋อต่อลูกลูกละสองพันเรียวเอานี่
อ๋อต่อต่อ เออ
ฉันอยากเอาไข่ลูกทอด
โอเคมุ้ย
យកមួយ
เฮ้ยเอาเอาสองไหม
เอาสอง
សង
สองสองปี
ปี้ปี้ ปี้ปี้
ปี
ปี้ปี้
สองสองอันนี้ egg เหรอ
អឺអានេះអេកដុត
egg ดอท
อ๋อน่าน่าจะเป็นตุ๋น
ដាក់ចានដុតគោះពងវៃដាក់
อ่า
อ๋อโอเค โอ้เหมือนฟังออกอ้อ
อ่าโอ้
เฮ้ย
ออกุลจรัน
อาคุณจรัน
อุ้ยน่ากินมากเลยเนี่ย
เออ
อันนี้เป็นไข่ลูกทอด
อุ้ย อันนี้ไข่ลูกทอด
โอ้ยนี่เข้าไปทอดนะ
ลองดู ใช่เมนูนี้คือไข่ลูกทอดนะคะทุกคนอยู่ที่กัมพูชานะคะเมืองเสียมเรียบค่ะ
อืม ปกติเราเคยกินแต่แบบที่เข้าไปต้ม
ใช่แบบต้ม
แต่อันนี้เข้ามาทอด
อุ้ยทุกคนดูนะ
ขอดูหน่อย โอ
เฮ้ยลุงซิมก่อนนะรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองชิมกัน
้ อ๋อเขาใส่ยังไงเขาใส่ยังไงอ่ะอ๋อเขาใส่ซอส
อ๋อ ใส่ซอส
อ๋อกุนจรันอ๋อนี่นี่นี่อ่ะ
อุ้ยเราว่าน่าจะได้เบิ้ลนะมันมันดูน่าอร่อยมากเลย
<laughs>
มันดูน่าอร่อยอ่ะ
มาดูนะ
ปกติกินแบบต้มนะอันนี้เรามาลองกินแบบทอดบ้าง มา
อ๋อนี่เขากินอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เขา
จิ้ม
เออ
จิ้มแบบนี้ นี่
อ่ามาลองชิมดู มันเป็นยังไงบ้าง
อืมเพราะว่าคล้ายๆไข่ลูกเขยเลย
เหรอ
อืม มันอ่ะ
คล้ายๆไข่ลูกเขย
เฮ้ยเธอ อร่อยอ่ะ
นี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ไข่ลูกก็คือไข่ที่มันเกือบจะเป็นตัวแล้ว
อืม
อ่าแล้วเขาจะเอามาทำเป็นไข่ลูกนะครับ มันจะเป็นเหมือนจะเกือบเป็นตัว
อร่อย เฮ้ยลุงอร่อยมากลุงลองไหม
จะกินก่อนเลย เราว่าเดี๋ยว
คืออร่อยจริงอ่ะ
น่าจะได้เบิ้ลแน่นอนเนี่ย
อืม อืม
อือหือมันกรอบมากเลยนะ
อร่อยอ่ะ
เพิ่งเคยเห็นนะเขามาทอดนะ
อืม
ปกติเราจะกินแบบที่เขา
ต้ม
อ่าเขาจะกินกับน้ำจิ้มแบบนี้มันเป็นน้ำจิ้มอะไรนะคล้ายๆแบบไหน
มันออกรสชาติแบบหวานๆเผ็ดๆไข่ลูกเมื่อกี้ให้เก้าเลย
อ่านี่ครับน้ำจิ้มแบบนี้ ให้เก้าเลยเหรอ
ถ้าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเข้ากันมากเลย
อ่านี่มาลอง
หรือว่าเราเราติดใจน้ำจิ้มที่บ้านเรามากกว่าแต่อันนี้ก็อร่อยนะกินอีก
แต่ไข่ลูกนี่อร่อยเลย
ใช่
ถ้าถ้าแบบอะไรนะแบบไอ้โดยรวมให้
แบบต้มกับทอดดาวชอบแบบทอดนะ
อ่านี่ครับใครมากัมพูชามาลองกินได้นะ
ใช่อันนี้เนี่ยมีตัวด้วยเนี่ยเห็นไหม
เออ นี่มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเกือบเป็นตัวแล้ว
ใช่เนี่ย เนี่ย
เออนี่ครับเขาจะกินกับน้ำจิ้มแบบนี้ อืม ดาวกินกับผักแพรวอร่อยมากเลย เฮ้ยมันหอมดีนะดาวเวลามันทอดอ่ะ อืม นี่ครับ ไข่ลูกเวลากินกับไอ้ผักแพรวอ่ะ อืม อร่อยมาก